สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนแก้เอว กระโปรงเนตรนารีนะคะ ตัวนี้เราจะแก้เข้าที่สองนิ้วนะคะ เริ่มแรกก็ให้เราเลาะนะคะ เริ่มเลาะจากตรงนี้เลยนะคะ เลาะเลาะเลาะมา ฝั่งนี้คือเลาะออกหมดเลยนะคะ พอเราเลาะเอวออกมาได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราจะดูที่ตรงจีบนี้นะคะ ตรงนี้เราจะเอาเท่าเดิมนะคะ แต่เราจะขยับ เราจะเลาะตรงนี้ออกแล้วเราก็จะขยับตรงนี้ มาทางนี้ ทั้งสี่จีบนะคะ นี่ เราจะขยับตรงนี้มาตรงนี้นะคะ ก็ทำการเลาะตรงนี้ออกนะคะ ระวังผ้าขาดนะคะ ย้ำว่าระวังผ้าขาด ราคางานแก้เอวเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะคะ ใครจะเอาแพงหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบอะไรอันนั้นก็แล้วแต่ละร้านแต่ละ ช่างกับลูกค้าจะตกลงกันนะคะ คนสอนไม่มีสิทธิ์ไปบังคับให้ใครเอาราคาเท่าไหร่นะคะ อยู่ที่ฝีมือนะคะ อยู่ที่ฝีมืออยู่ที่ ช่างกับลูกค้าตกลงกัน ถ้าเราฝีมือดีราคาเราก็อัพได้ตามที่เราอยากจะอัพนะคะ ถ้าราคาแพงลูกค้าก็น้อย ถ้าราคาสมน้ำสมเนื้อ ลูกค้าก็เข้าตลอด นะคะ ประมาณนั้นนะ ราคางานของเราแปะอยู่หน้า เฟซบุ๊ก นะคะ เฟซบุ๊ก คนซ่อมผ้ากดเข้าไปราคางานแปะอยู่หน้าเฟซเลย หาดูง่ายนะคะ ไม่ได้ปิดบังเรื่องราคางานนะคะ และเราก็ไม่ได้รับงานออนไลน์นะคะ ไม่ต้องหาเบอร์เราโทรมาหาเรานะคะ เราไม่ได้เปิดรับงานออนไลน์นะ บางคนไปตามหาเบอร์นะคะ อยากจะโทรมาหา ขอย้ำนะคะว่าเรายังไม่ได้เปิดรับงานออนไลน์นะคะ ถ้าเปิดเมื่อไหร่จะแจ้งให้ทราบนะคะ แต่ตอนนี้คือไม่ได้เปิดนะคะ เลาะออกทั้งหมดสี่จีบเลยนะคะ เรามีสี่จีบเราก็เลาะสี่จีบ เรามีแปดจีบเราก็เลาะแปดจีบประมาณนั้นนะคะ แล้วเราก็จะขยับจีบเนี้ย มาในลักษณะอย่างนี้นะคะ อันนี้รอยเดิม แล้วก็จะขยับมาอย่างนี้นะคะ นิดหน่อยนะคะ ขยับแค่จีบละนิดหน่อยก็จะหายไปสองนิ้วนะคะ อันนี้คือ กลางตัวนะคะ ตรงนี้คือที่เรามาร์กที่เราจะขยับนะคะ แล้วก็เอาตรงเนี้ยขยับมาให้มันถึงตรงนี้นะคะ จีบมันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ดูทางนี้นะ ดูสันจีบตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันจะขยับนิดนึง แล้วก็เย็บลงมา ตัดให้มันเหมือนเดิมนะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะ ขยับ เริ่มขยับจากตรงนี้เลยก็ได้ นี่นะคะ ขยับตรงจีบนิดนึงอย่างเงี้ยนะคะ แล้วพอถึงตรงนี้เราก็เอาตรงเนี้ยมานะคะ เห็นไหมคะ นะคะ เราก็จะได้ตำแหน่ง ตรงที่เราจะเก็บขอบเข้าแล้วนะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ทำแบบสอนช้านะคะ ย้ำนิดหนึ่ง นี่คือแกนกลาง นี่นะคะ แล้วก็ยึดนะคะ ตรงนี้คือรอยเดิมนะคะ รอยเดิมของ ตรงนี้ที่เราติดไว้นะคะ พอเราทำท่าอย่างนี้นะคะ เราก็มาร์กตำแหน่ง ตรงนี้ไว้นะคะ เราก็วัดจากตรงนี้มา สองนิ้วนะคะ นี่ สองนิ้วอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะ ตรงหัวเราจะยังไม่เย็บนะคะ แต่เราจะ เข้าตรงนี้ก่อนเลย ยึดตรงนี้ไว้นะคะ เฉลี่ยนะคะ เฉลี่ยขอบให้มันได้นะคะ แล้วเราก็ติดหูกลับนะคะ นี่นะคะ ก็ติดแบบนี้นะคะ ไปจนรอบเลยนะคะ พอติดหูเสร็จก็มาดูที่หัวกันนะคะ แล้วก็ตัด เพื่อที่เราจะ ทำการ บนหัวกันนะคะ เดี๋ยวเราก็เอา ตะขอมาใส่นะคะ เอาตรงกลางให้ เอารูกลางให้ตรงหัวซิปนะคะ มานี้นะ แล้วก็สอยเลยนะคะ ใช้เข็มสอย หรือจะใช้จักรสอยก็ได้ เทคนิคนี้ทำเหมือนติดกระดุมใช้จักรนะคะ เหลือหางไว้ เพื่อที่เราจะมัดปมด้วยนะคะ ด้านหลังนี้เราก็มัดปมหางด้ายไว้ด้วยนะคะ มันจะได้ อยู่ได้นานๆนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แก้เอวกระโปรงเนตรนารีนะคะ เอวหายไปสองนิ้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ติดหูก็ให้เหมือนเดิม จีบทุกอย่างออกมาสวยเหมือนเดิมนะคะ ได้ทรงนะคะ โอเคนะคะ ชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่อง YouTube เทคนิคงานซ่อมผ้านะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ